ผมยืนอยู่กลางห้าแยก Shibuya นะครับ ก็เป็นย่านช้อปปิ้งหลักแห่งหนึ่งเลยของโตเกียวนะครับ ปกติผมชอบนัดเพื่อนที่ข้างหลังนี่เลยตรงซึทายะนะครับ ร้านสตาร์บัคที่อยู่ชั้น 1 กับชั้น 2 เมื่อก่อนเป็นตึก HMV นะ ตอนนี้เป็นซึทายะแล้ว รอบๆนี้จะเต็มไปด้วยสถานที่ช้อปปิ้งหลากหลาย เริ่มตั้งแต่เวลาเรามาถึงเนี่ย สมมุตินั่งรถไฟมานะครับที่ JR Station เนี่ย ก็จะเจอห้างโตคิวข้ามมานิดนึงก็จะเป็นห้าง Shibuya มาร์คซิตี้ข้างหลังเนี่ย 109 เมนจะเป็นแบบตึกแฟชั่นผู้ชายโดยเฉพาะ ซึ่งไม่ไกลจากนี้ก็คือตึก Original ก็คือ 109 ตึกแฟชั่นของสุภาพสตรีนะครับ ยังมีแบรนด์หลักๆ อย่างเช่น Uniqlo Zara นะครับ หรือว่าห้างมารุยแล้วก็ใกล้ๆมารุยก็จะเป็น Tower Record ซึ่งคนชอบดนตรีคงจะไม่ผิดหวังแน่เลยอย่างผมเนี่ยเข้าไปเดินก็มีความสุขทุกครั้งที่ยังเห็นซีดีเครื่องเสียงขายอยู่ แล้วก็หนึ่งที่ที่สำคัญเลยที่ผมชอบไม่ว่าจะเป็นซื้อของฝากหรือซื้อเองก็คือมัตสึโมโตะคิโยชินะครับ ที่มัตสึโมโตะคิโยชิสาขา Shibuya นะครับ ก็อย่าลืมว่านอกจากซื้อถึงที่เขากำหนดแล้วจะได้ลดภาษีแล้วเนี่ย เราใช้บัตร SCB จะได้ลดเพิ่มอีก นะครับ จริงๆ ชื่อของ AKB ก็มาจากชื่อของย่านช้อปปิ้งย่านนี้นั่นเองนะครับ Akihabara ผมว่าที่นี่น่าจะเป็นย่านที่เกมเมอร์นะครับ หรือคนรักเกมเนี่ยน่าจะมีความสุขมาก ๆ เลย เขาก็จะมีทัวร์พิเศษนะครับ ก็คือการขับรถโกคาร์ทมาริโอนะครับ ก็จะเห็นเป็นสีสันตามท้องถนนนะครับ ย่าน Akihabara เนี่ยเป็นย่านหนึ่งที่คนจะมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ ซื้อของพวกอิเล็กทรอนิกส์ gadget ไอทีต่างๆ กล้องเลนส์หนึ่งในร้านยอดนิยมก็คือร้านข้างหลังผมนี่นะครับ Big Camera หลายคนอาจจะเห็นในย่านอื่นๆ อย่างเช่นชินจูกุ Shibuya นะครับ นี่ก็คือห้างโยโดบาชินะครับ เป็นห้างใหญ่ติดกับสถานีรถไฟ Akihabara นะครับ ห้างนี้จะบอกว่าใช้บัตรเครดิตเนี่ยเขามีโปรโมชั่นด้วยนะครับ มาซื้อของพวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็มาซื้อที่นี่ได้เลยนะครับ เตรียมบัตร SCB มานะครับ อย่าลืม ข้างหลังผมนี่นะครับก็คืออาคาร Ginza วาโกะนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการช้อปปิ้งในย่าน Ginza นะครับ อาคารนี้ 80 กว่าปีแล้ว ซึ่งอยู่บนถนนสายยาวๆเนี่ยเหมือนเป็นถนนช้อปปิ้งที่ชื่อว่าจูโอโดรินะครับ โดริแปลว่าถนนก็คือถนนจูโอนั่นเอง จะคล้ายๆกับออกซฟอร์ดสตรีทที่ลอนดอนหรือว่าออร์ชาร์ดที่สิงคโปร์นะครับ 7 ชั้นครับท่านผู้ชม Tokyo Station เนี่ยเป็นอาคารเก่าแก่นะครับ แล้วก็เป็นศูนย์กลางของการเดินทางในโตเกียวเลย เวลาจะขึ้นชินคันเซ็นเนี่ยเขามาขึ้นกันที่นี่ครับ
หากคุณจะซื้อขนม คุณซื้อที่ไหนก็ได้ในโตเกียว แต่ถ้าอยากมาที่เดียวจบแล้วล่ะก็ ผมแนะนำที่นี่ครับ เพราะชั้นใต้ดินมีร้านขนมเก๋ๆให้เลือกเพียบ ทั้งโตเกียวบานาน่า คาลบี้ กุลิโกะ และอีกหลายๆร้าน ช็อปขนมได้จบในโซนเดียวครับ
โอเคได้มาแล้วนะครับ ลองทานหน่อย โดยเฉพาะรสนี้เป็นรสพิเศษ หาที่อื่นไม่ได้นอกจากที่นี่ Tokyo Station เท่านั้นครับ หนึ่งในแบรนด์ขนมที่คนไทยคุ้นเคยกันดีนะครับ แน่นอนก็คือกุลิโกะนั่นเองนะครับ ที่นี่เขาก็จะมีผลิตภัณฑ์น่ารักน่ารักครับของกุลิโกะเช่นป๊อกกี้ครับเพรสนะครับ หรือว่าโคลอนนะครับ はい。ありがとうございます。หนึ่งในของกินที่ห้ามพลาดก็คือช็อกโกแลตอัลมอนด์นะครับ แต่วันนี้มาช้าเขาบอกหมดแล้ว
เวลาเที่ยวต่างประเทศ อย่าลืมใช้จ่ายด้วยบัตร SCB เป็นสกุลเงินต่างประเทศนะครับ ยิ่งใช้มาก ยิ่งมีสิทธิ์ได้รับ cashback คืนมาก และยังมีสิทธิ์ได้รับตั๋วเครื่องบิน หรือไมล์สะสมเพิ่มด้วยครับ หากคุณอยากได้สิทธิประโยชน์แบบผม ลงทะเบียนง่ายๆได้เลยนะครับ พิมพ์ INT 1 วรรคตามด้วยหมายเลขบัตรเครดิต 12 หลักสุดท้าย ส่งมาที่ 4545454